วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันค่ะพี่น้อง ราดหน้าหมูนุ่มๆละลายในปากเลยนะคะพี่น้อง วันนี้ป้อมมีสูตรเด็ดมาบอกค่ะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าหมักหมูยังไงให้นุ่มนะคะ หมูนี้ป้อมหมักข้ามคืนไว้เลยนะคะ หมักหมูก็คือไม่มีอะไรมากนะคะ เราใช้น้ำมันแล้วก็ น้ำตาลปี๊บ ไข่ไก่ แล้วก็แป้งมันนะคะ อย่างละหน่อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็หมักข้ามคืนเอาไว้นะคะ ทำราดหน้าเราก็จะเตรียมเส้น วันนี้ป้อมทำเส้นหมี่นะคะ ก็เอาซีอิ๊วดำนะคะคลุกๆไปกับเส้นนะคะ เราก็มาผัดเส้นกันก่อนนะคะ ผัดเส้นป้อมจะใส่กระเทียมไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อความหอมตอนที่เราผัดเส้นนะคะ เราจะผัด ให้แบบ เส้นหอมแบบมีกลิ่นไหม้กระทะนิดหน่อยนะคะ ให้ขึ้นจมูก เพื่อเวลาเรากินราดหน้าเราจะได้อรรถรสนะพี่น้อง มีความแบบเหมือนไม่ไหม้กระทะนิดนึงนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนเส้นสุก แล้วก็พักเส้นเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ ก็คือใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปพอหอม แล้วก็เอาหมูลงไปผัดเลยนะคะ ป้อมจะทำสูตรนี้นะคะ คือจะไม่ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ จะผัดหมูให้หมูแบบ เด้งๆนะคะ สุกนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เราก็ปรุงเราหมักในหมูที่นุ่มแล้วนะคะ ได้รสที่มีทั้งเค็ม มีทั้งหวาน แล้วก็นุ่มในนี้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ พอหมูเราสุกพอประมาณนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำก็ไม่ต้องเติมมากนะคะ ขลุกขลิกแต่พอสมควร ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันจะเติ่งเหลิงนะคะ <laughs> แล้วเราก็ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อย ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึงนะคะ เท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็คนๆๆไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดให้ต้องการให้น้ำเขาแบบเข้มข้นดูแบบ น่ากินเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ตีไข่ไก่นะคะ อันนี้ป้อมใส่ไป2ฟองนะคะ แล้วก็คนๆๆๆนะคะ เวลาเราตักเสิร์ฟจะมีความเป็นไข่ ที่แบบแลให้น่ากินเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากเราใส่ไข่พอน้ำเดือดเราก็กวนแป้งนะคะ แป้งมันสำปะหลังป้อมใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ กวนกับน้ำ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆ เทไปด้วย คนไปด้วย คนไปด้วยนะคะ พยายามคนไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราหยุดคนอาจจะติดก้นกระทะแล้วไหม้ได้นะคะ ถ้าเราเห็นว่าหนืดพอใจแล้วเราก็พอนะคะ ถ้ามันยังแบบ ไม่เข้มข้นพอเราก็สามารถเพิ่มลงไปได้นะคะ อันนี้ป้อมพอแล้ว แล้วก็เอาผักลงไปได้เลยค่ะพี่น้อง ผักคะน้าหั่นสั้นหั่นยาวตามใจชอบนะคะ ก็คือแบบว่าหมูเด้งนุ่มนะคะ ราดหน้าก็คือเราจะตักทานกันเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ลวกผักแยกเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเยอะเราแบบ ไม่ได้กินหมดทีเดียวเราก็ลวกผักแยกไว้ได้นะคะ ก็ตักเสิร์ฟค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ เด็ดจริงๆค่ะ ถ้าใครทำตามป้อมนะคะ เป็นสูตรของเชฟปลอมนะคะ <chuckles> ไม่ใช่เชฟจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ารสชาติคืออร่อยมาก ๆ นะคะ หากชอบคลิปนี้ป้อมฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะพี่น้อง ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของป้อมนะคะ ช่องของป้อมก็อาจจะพากิน พาเที่ยว พาทำอาหารนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันมานะคะ เพื่อน ๆ ที่มาในช่องนะคะ ป้อมก็กลับไปเยี่ยมทุกคนนะคะ ปรุงรสอร่อย ๆ แซ่บ ๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ